สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็จะมารีวิวนะครับจอ Android นะครับ ตัวนี้เป็นจอ Android นะครับตรงรุ่น Mazda สอง Sky นะครับซึ่งเป็นจอใหญ่ยักษ์นะครับตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจอขนาด สิบ นิ้วนะครับติดตั้งลงตัวสวยงามนะครับเป็นจอที่ภาพสวยมากนะครับ แรมหนึ่ง รอมสิบหกนะครับ CPU สี่ คอร์นะตัวนี้นะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ดนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หน้าตาเมนูก็สวยหรูดูดีมากนะครับตัวนี้นะ support กับระบบนะครับ control ที่พวงมาลัยเดิมรถนะครับใช้งานได้นะครับใช้งานร่วมกันได้นะครับแล้วก็มี iDrive นะครับหรือว่าปุ่ม control ที่กลางคอนโซลนะครับเราเปลี่ยนช่องใส่เหรียญเดิมนะครับมาเป็นตัว iDrive หรือว่าปุ่ม control นะครับ ตัวจอนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งาน ยู เอส บี ได้สองพอร์ตนะใช้งานพอร์ตเดิมได้นะครับแล้วก็มีอีกพอร์ตหนึ่งที่อยู่ในที่เก็บของฝั่งซ้ายนะครับ อีกหนึ่งพอร์ตนะครับตัวนี้ก็ใช้ช่อง ยู เอส บี เดิมรถได้แล้วก็มีพอร์ตเสริมนะครับตัวนี้สามารถใช้งาน เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะ เอฟ เอ็ม เนี่ยเราก็ใช้งานปกติเลยนะครับ ที่จะ อ่าเราก็สามารถที่จะค้นหาคลื่นต่างๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานระบบบลูทูธนะครับเชื่อมต่อบลูทูธจากสมาร์ทโฟนนะครับรับสายรับสายวางสายหรือว่าจะเล่นเพลง จากสมาร์ทโฟนนะครับผ่านระบบบลูทูธได้นะครับตัวจอนะครับเป็นระบบ Android ที่สามารถโหลดแอปต่างๆมาทาง Play Store นะครับตัวนี้ก็สามารถโหลดแอปมาทาง Play Store ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Play Store นะครับให้เราโหลดแอปได้นะครับตัวนี้เราก็โหลดแอปเป็น YouTube นะครับมาใช้งานนะครับเราโหลดแอป YouTube มาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้การประมวลผลรวดเร็วนะครับเชื่อมต่อ Hotspot หรืออินเทอร์เน็ตนะครับจากสมาร์ทโฟนนะครับเราก็สามารถที่จะดู media ต่างๆนะครับทางช่อง YouTube ได้เลยนะนะครับในการใช้งานก็จะจะสามารถนะครับใช้งาน ระบบนำทางได้เป็นของ Google Map นะครับตัวนี้เป็นของ Google Map สามารถที่จะ นำทางนะครับไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับ อ่าตัวนี้เราก็สามารถที่จะค้นหาเส้นทางต่างๆนะครับแล้วก็ ตั้งเป็นนำทางได้นะครับง่ายๆตัวนี้นะแล้วก็สามารถแบ่งสองจอได้ด้วยนะนะครับแบ่งสองจอใช้งานนำทางนะครับ ฝั่งหนึ่งได้นะครับอ่าแล้วก็ ใช้เป็น YouTube ฝั่งหนึ่งนะใช้งานนำทางฝั่งหนึ่งแล้วก็ YouTube ฝั่งหนึ่งได้นะครับแบ่งสองจอได้ด้วยนะครับ ใช้งานดีนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็สามารถที่จะลบแอปหรือว่าข้อมูลต่างๆได้ง่ายได้นะประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะ ลบได้นะครับ เอฟ เอ็ม เนี่ยเราก็ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้จอภาพชัดนะครับ ดูไฟล์วิดีโอหรือว่ามีเดียต่างๆเนี่ยง่ายดายนะนะครับจอใหญ่ยักษ์นะครับภาพคมชัดทัดไวนะครับ ตัวนี้ อ่านะครับเราก็สามารถที่จะฟังเพลงนะครับมีเดียต่างๆได้นะครับง่ายดายนะครับ จอภาพคมชัดทัดไวมากนะครับคันนี้ติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมนะครับด้วยนะมาดูกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับแล้วก็ติดตั้งกล้องมองหลังเพิ่มเติมนะครับเพื่อ ดูภาพขณะถอยนะครับเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยได้นะครับ นะครับตัวนี้ก็ถือว่าลงตัวสวยงามมากนะครับหน้าจอใหญ่ยักษ์นะครับภาพคมชัดทัดไวนะครับ นี่นะครับในการเก็บงานนะครับของเขาเนี่ยถือว่างานเนียนมากนะครับสวยงามลงตัวนะครับเข้ารูปนะครับ เดี๋ยวมาดูฟังเพลง YouTube นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงดีด้วยนะครับ มี Equalizer นะครับในการปรับแต่งเสียงเนี่ย มากถึงนะครับเดี๋ยวมาดูทางด้านเดี๋ยวมาดูทางด้าน Equalizer กันนะครับ Equalizer เนี่ยมี ปรับแต่งเสียงนะครับมากมายเลยนะสามารถที่จะปรับแนวเพลงได้นะครับแนวร็อกแนวแจ๊สคลาสสิกได้นะครับหรือว่าจะปรับ fader balance นะครับ fader balance ซ้ายขวานะครับหรือว่าจะเพิ่ม loudness ได้ด้วยนะตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากกับ Equalizer ที่เยอะด้วยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับกับจอ Android นะครับ ตรงรุ่น มาสด้าสอง สกาย ตัวนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วก็ราคาไม่สูงด้วยนะครับติดตั้งจากช่างมืออาชีพนะครับราคาไม่สูงด้วยนะครับถ้าสนใจยังไงก็สามารถนะครับทักแชทไลน์เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาตามเบอร์โทรตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคนะครับขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ